สวัสดีค่ะเด็กๆเช้าวันพุธสีเขียวนะคะ วันนี้พี่ก้อยจะมาเล่านิทานเรื่อง กระต่ายตื่นตูมเอ๊ะทำไมนะกระต่ายถึงตื่นตูมและเราก็จะมาเรียนรู้ มาบดี้ร่างกายของหนูเพื่อเอ่อเสริมสร้างประสบการณ์ของเรานะคะลูกเพื่อฝึกสมาธิคันหู อีกแล้ว เรามาฟังนิทานกันนะคะลูก วันนี้พี่ก้อยจะมาเล่านิทานเรื่องกระต่ายตื่นตูมกระรอกกระแตตัวตุ่นวิ่งชุลมุนกระตะกระแตะกระโดดกระดุ้งกระดุ้งหัวเราะตีพุงในป่าละเมาะเอ๊ะวันนี้มีความสุขจังเลยเราจะเล่นอะไรกันดีนะเล่นอมรเล่นอีมอนซ่อนผ้าดีไหมฉับพลันทันใดสิตุ้ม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 ทังทุกตัวจ้องมองหลังป่าละเมาะเอ๊ะเสียงอะไรอะอะเสียงอะไรมันดัง ตุ้ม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  เห็นกระต่ายกระต่ายตะต้องตีต้องเคาะเร็ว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  help me ช่วยด้วยช่วยเสียงอะไรไม่รู้อยู่ในป่ากระรอกกระแตตัวตุ่นป่าร้องวิ่งวุ่นช่วยด้วยช่วยด้วยเสียงอะไรก็ไม่รู้อยู่ในป่า ฮะสัตว์น้อยตกใจตื่นวิ่งพล่านกันทั่วเลยเห็นทีจะไม่เหมาะมาน่ะน้องมังกรสัตว์น้อยใหญ่ร้องไปวิ่งไปทั่วป่าละเมาะ help me ช่วยด้วย และก็มาเจอแม่ช้างแม่ช้างบอก stop หยุดเด็กๆเกิดอะไรขึ้นไหนเล่าให้แม่ฟังสิคะ เอ้าเกิดอะไรลูกช้างแม่ช้างตัวกระจิบกระจอกจัดแจงบอกเหตุไม่รู้ว่ามีเสียงอะไรไม่รู้ว่าเห็นกระต่ายวิ่งมา แม่ช้างใช้งวงลูบหัว ใจเย็นๆนะลูกไหนมาเล่าให้แม่ฟังสิว่าเกิดอะไรขึ้น ที่แท้เป็นเพียงลูกตาลที่อยู่สูงๆแล้วตกมาดังตุ่ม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 แค่นั้นเองลูกไม่ต้องตื่นตระหนกไปนะคะลูกเออตุ้ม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 จบแล้วค่ะลูกนิทานเรื่องนี้